สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกแผนการเทรดทองคำสำหรับปี 2026 กันนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สังเคราะห์มาจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญล้วนๆเลย เพื่อให้การตัดสินใจลงทุนของเราเฉียบคมยิ่งขึ้นไปอีกขั้น คำถามใหญ่ที่นักลงทุนทุกคนน่าจะอยากรู้เลยก็คือ ราคาทองคำในปี 2026 เนี่ย มันจะพุ่งไปถึง 5,000 ดอลลาร์ได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ความฝันกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ แต่ก่อนที่เราจะมองไปไกลถึงอนาคตนะครับ เรามาปักหมุดที่ปัจจุบันกันก่อนตอนนี้เลย ราคาทองคำล่าสุดณขณะที่ตลาดนิวยอร์กกำลังจะเปิดเนี่ยอยู่ที่ราคานี้เลยครับ ซึ่งตัวเลขนี้แหละจะเป็นจุดอ้างอิงสำคัญในการวิเคราะห์ของเราทั้งหมดในวันนี้ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจภาพใหญ่ของตลาดทองคำกันก่อนว่า ณ ตอนนี้เนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างที่กำลังขับเคลื่อนราคาอยู่ คือตอนนี้เนี่ยมีหลายปัจจัยมากๆ เลยที่กำลังส่งผลต่อราคาทองคำที่เห็นชัดที่สุดเลย ก็น่าจะเป็นการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเนี่ยเขาจะลดดอกเบี้ยพอเป็นแบบนั้นปุ๊บ การถือทองคำที่มันไม่ได้ให้ดอกเบี้ยอยู่แล้ว ก็เลยดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยครับ ในขณะเดียวกัน ธนาคารกลางทั่วโลกก็กำลังลดการพึ่งพาดอลลาร์ แล้วก็หันมาสะสมทองคำกันมากขึ้นเรื่อยๆ บวกกับความไม่แน่นอนทางการเมืองทั่วโลก แล้วก็หนี้ของสหรัฐที่พุ่งไม่หยุด ทั้งหมดนี้แหละครับ ล้วนเป็นแรงส่งสำคัญที่ทำให้ทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่น่าดึงดูดมากๆ ในตอนนี้ และผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเขามองสถานการณ์นี้กันยังไงบ้าง เราลองมาฟังความเห็นของพวกเขากันดูครับ โอ้โห จุดนี้นี่น่าสนใจมากๆ เลยนะครับ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญระดับโลกถึง 9 ใน 10 คน มองตรงกันเป๊ะเลยว่า ตลาดกระทิงของทองคำเนี่ยมันยังไม่จบ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการย่อตัวหรือที่เราเรียกกันว่าการปรับฐานในระยะสั้นๆ ก็ตาม นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับว่าภาพใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ แม้แต่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง Goldman Sachs ก็มองไปในทิศทางเดียวกันเลยครับ โดยเขาตั้งเป้าหมายไว้ค่อนข้างสูงนะ ที่ 4,900 ดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำมุมมองเชิงบวกนี้ได้เป็นอย่างดีเลย แม้ว่าภาพรวมส่วนใหญ่จะดูเป็นบวกนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายแถวๆ5,000 ดอลลาร์ แต่ก็มีความเสี่ยงที่เราต้องระวังเหมือนกัน โดยผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขามองว่าระดับ 4,200 ดอลลาร์เนี่ยคือจุดชี้วัดสำคัญเลย ถ้าหากว่าราคามันหลุดระดับนี้ลงไปได้ อาจจะหมายความว่ามุมมองขาขึ้นที่เราคุยกันมา ต้องถูกทบทวนใหม่ และอาจจะเป็นสัญญาณว่าฝั่งขายกำลังจะกลับมาคุมตลาดแล้วก็ได้ แล้วมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญในบ้านเราล่ะ จะเหมือนหรือจะต่างกับภาพรวมระดับโลกยังไงบ้าง เรามาดูกันต่อเลยครับ ผู้เชี่ยวชาญในไทยก็มองไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดโลกเลยนะครับ คือยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่ แต่จะเพิ่มความสำคัญกับปัจจัยเรื่องค่าเงินบาทเข้ามาเป็นพิเศษเลย เพราะว่าถ้ายิ่งเงินบาทอ่อนค่าลงเนี่ย มันก็จะยิ่งผลักดันให้ราคาทองคำในประเทศเราปรับตัวสูงขึ้นไปอีก แม้ว่าราคาทองในตลาดโลกอาจจะไม่ได้ขยับไปไหนมากก็ตาม เอาละครับ พอเราเห็นภาพจากผู้เชี่ยวชาญทั้งระดับโลกและในประเทศแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นแผนการเทรดที่เอาไปใช้ได้จริงในวันนี้ได้ยังไง ตารางนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการเทรดในวันนี้เลย มันแสดงให้เห็นระดับราคาที่เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญ ซึ่งก็คือโซนที่คาดว่าจะมีการซื้อขายกันอย่างหนาแน่นมากๆ พูดง่ายๆก็คือ แนวต้านคือโซนที่ฝั่งขายรออยู่ ส่วนแนวรับก็คือจุดที่ฝั่งซื้อน่าจะเข้ามาปกป้องราคาเอาไว้นั่นเองครับ จากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่นะครับ กลยุทธ์ที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ก็คือการซื้อเมื่อราคาย่อตัว ซึ่งเราสามารถทำตามได้ง่ายๆ ใน 5 ขั้นตอนตามนี้เลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือขั้นตอนที่ 4 การวางจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เพื่อจำกัดความเสียหายของเราในกรณีที่ตลาดมันเกิดเคลื่อนไหวสวนทางกับที่เราคาดการณ์เอาไว้ แม้ว่าแผนหลักของเราคือการหาจังหวะซื้อนะครับ แต่ในโลกของการลงทุนเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ดังนั้นการมีแผนสำรองไว้ในกรณีที่ตลาดมันไม่เป็นไปตามที่เราคาด อย่างเช่น ดอลลาร์เกิดแข็งค่าขึ้นมากกระทันหัน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับนักเทรดที่รอบคอบ แล้วในระยะยาวล่ะครับ ภาพรวมของราคาทองคำมันจะเป็นยังไงได้บ้าง แล้วเราจะบริหารความเสี่ยงกับภาพใหญ่นี้ได้ยังไง มาดูบทสรุปกันครับ บทวิเคราะห์เขาได้ฉายภาพที่เป็นไปได้ออกมา 3 รูปแบบสำหรับราคาทองคำในปี 2026 นะครับ โดยมีกรณีฐานหรือ base case ซึ่งเป็นกรณีที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด อยู่ที่เกือบๆ 5,000 ดอลลาร์ แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้พุ่งสูงขึ้นไปได้อีกในกรณีที่ดีที่สุดหรือ bull case ที่อาจจะไปถึง 5,500 ดอลลาร์บวกๆ เลย แต่ต้องจำไว้เสมอเลยนะครับว่า แผนที่ดีที่สุดก็อาจจะไร้ความหมายได้ ถ้าเราขาดวินัยในการบริหารความเสี่ยง ดังนั้นการควบคุมความเสี่ยงตามกฎเหล่านี้ จึงไม่ใช่แค่คำแนะนำนะครับ แต่มันคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในระยะยาวเลยทีเดียว ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากๆนะครับ ซึ่งถูกสังเคราะห์มาจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก คำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อก็คือ แต่ละคนจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้กับแผนการลงทุนของตัวเองอย่างไรต่อไป